คุณปู่ของหนูอ่ะก่อนที่ท่านจะสิ้นลม ท่านได้ขอร้องให้หนูว่าเอาของสิ่งนี้มาคืนให้กับยายแก้วใจ ท่านบอกว่าถ้วยใบนี้มันมีคู่ของมัน ท่านอยากให้มันกลับมาอยู่ในที่ที่ท่านจากมา ท่านอยากให้มันเป็นสื่อแห่งความรักและความคิดถึง ว่าท่านไม่เคยลืมคนรักเก่าของท่าน แม้ตัวจะอยู่ไกลกัน
เรามาแล้ว จ้า คุณลุงคะ พอดีหนูจะไปเกสต์เฮาส์แถวๆกาดกองต้าค่ะ
ครับผมขึ้นเลยครับ
ไปกัน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไอซ์มาลำปางเป็นยังไงบ้าง สะดวกสบายดีเปล่า
ก็ดีนะมีหลายเที่ยวบินดีแล้วทำไมถึงพามานั่งรถสองแถวอ่ะ
ไอซ์คะ ที่เนี่ยเขาไม่เรียกว่ารถสองแถวนะ รถคันนี้เขาเรียกว่ารถสี่ล้อ เป็นรถประจำทาง ถ้าเธอมาลำปางอ่ะ แล้วเธอไม่ได้นั่งรถสี่ล้อ มันก็ไม่ feel อะดิ
นิวแล้วเกสต์เฮาส์นิวอ่ะอยู่อีกไกลไหมอ่ะ
เกสต์เฮาส์เราอ่ะอยู่ไม่ไกลหรอก อยู่ใกล้ๆกาดกองต้านี่เอง ถึงแล้วเกสต์เฮาส์เราเอง
น่ารักดีอ่ะ
ไปเข้าไปข้างในกัน ตามมา นี่เดี๋ยวเธอเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บก่อน เนี่ยกุญแจห้อง แล้วเดี๋ยวอะเราแอบเอารถพ่อไปแล้วเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
เอออยากกินอะไรดีอ่ะ
ถ้ามาลำปางก็ต้องกินนี่เลยข้าวซอย
ไม่เอาอ่ะไม่อยากกินอะไรมันๆอ่ะ
ถ้าไม่อยากกินอะไรมันๆงั้นก็ต้องไปห้าง ลำปางอ่ะมีเซ็นทรัลบิ๊กซีโรบินสันเสรีโลตัส เธอจะเอาห้างไหนล่ะ
พอก่อนไม่เอาอ่ะ
เออเจ๊เจ๊แล้วที่นี่มี Wi-Fi ฟรีไหมอะ
เอาอิงแล้วไม่อิงไม่ถามพี่นิวเองล่ะ
โอ้ยอิงกลัว
น้องอิงคะ รหัส Wi-Fi อยู่นี่ค่ะ แต่ถ้าน้องอิงอยากได้รหัสหัวใจอ่ะ ขอพี่ตรงๆก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ให้ และอีกอย่างอ่ะ พี่อ่ะก็ไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มารที่ไหน บอกพี่ดีๆก็ได้ ดูสิออกจะสวยซะขนาดเนี้ย แต่ถ้าน้องอิงอ่ะอยากจะสะเดาะเคราะห์ลอดท้องช้างอ่ะ ลอดท้องพี่ก็ได้นะ พี่ให้ลอดฟรีๆเลย พี่ไม่คิดตังค์
ไปสิเอ้ย
เฮ้ย ไอ้ นี่แกให้ฉันพามาทางวัดเจดีย์ซาวหลังทำไมอ่ะ
นี่นิวอยู่ลำปางมา3 วันหรือ3 ปีกันแน่เนี่ยก็ในโซเชียลบอกว่าถ้ามาลำปางนะต้องมานับเจดีย์ที่วัดเจดีย์ซาวหลัง
เออพี่ไอครับแล้ว วัดเจดีย์ซาวเนี่ยภาษาเหนือแปลว่าอะไรเหรอครับ
น้องอิงคะคำว่าซาวภาษาเหนือแปลว่า20ค่ะ ถ้าวัดเจดีย์ซาวหลังก็แปลว่าวัดเจดีย์20หลังค่ะ
ใช่แล้วเราก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะแล้วค่อยนับเจดีย์เนี่ยพอนับครบ20หลังนะคำอธิษฐานก็จะเป็นจริง
แหมข้อมูลแน่นนะเราอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราอ่ะไปไหว้หลวงพ่อเกษมกันต่อดีกว่า
เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอ้ลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์ เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอ้ลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์
ไอคะวันนี้เรารีบเข้านอนกันพรุ่งนี้จะพาไปตักบาตรและพาเธอไปหาอาจารย์ของเรา เราจะได้รู้ไงว่าบ้านคุณยายแก้วใจอยู่แห่งหนใด ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์นี่นิวเองค่ะพอดีนิวมีเรื่องจะรบกวนอาจารย์นะคะ
ว่าจะได้
คือแบบว่าเรื่องมันยาวอะค่ะอาจารย์งั้นนิวขอไปหาอาจารย์ที่บ้านได้ไหมอะคะ
อันก็เข้าใจมา กำเดียวอาจารย์จะฟั่งออกไปพ้องานที่สภาวัฒนธรรมของมหาลัย
ได้ค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวนิวจะรีบไปเลยนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ ไป ไอ้ที่เนี่ยเป็นโรงงานเซรามิกของอาจารย์เราเองเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางเลยนะ
อ่ะสู่เขามีอย่างก็ว่ามา
อาจารย์คะนี่ไอซ์ค่ะเป็นเพื่อนสนิทของหนูเองและนี่อิงเป็นน้องชายของไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีเขาสองคนมาจากกรุงเทพค่ะอาจารย์เขามีเรื่องที่จะให้อาจารย์ช่วยอะค่ะ
มีอย่างจะให้ปอช่วยก็
อาจารย์คะพอจะรู้จักเจ้าของโรงงานเซรามิกชื่อคุณยายแก้วใจไหมคะพอดีคุณปู่ของหนูอะค่ะเขาฝากถ้วยตาไก่นี้มาคืนนะคะ
ให้มาป่อมัน
ก็ลูกศิษย์ที่มหาลัยนั่นกะ เขามาถามหาเนี่ยกับแม่มัน นั่นจะไปไหนเจ้าจี้นั่น
ไปหาเปื้อนครับแลงแลงปิ๊ก
เฮ้ย
ไปไปไปป่องจะไปอย่างการได้ก็ไป ลามันนี่เหรอให้อย่างการนี่มันปิ๊กใบปิ๊กจัง
กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไป มาแต่ว่านี่
ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะ ทำไมคุณป้าคนเมื่อกี้อ่ะเขาแบบดูเหมือนไม่พอใจฉัน เหมือนเขาไม่ชอบฉันน่ะ
ช่างมันเถอะแก สงสัยอ่ะเป็นโรคคนแก่ เอางี้เพราะความสบายใจอ่ะฉันอ่ะจะพาเธอไปกราบสักการะพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองลำปาง ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปเลย อยากได้อะไรก็ขอ
ดีเหมือนกัน เราก็เพิ่งเคยมาลำปาง งั้นเราไปเปิดหูเปิดตา หาความสุขใส่สมองกันดีกว่าเนาะ
ไอ้วันนี้เป็นยังไงบ้างไปไหว้วัดพระธาตุลำปางหลวงมา
ก็ดีนะ สบายใจดี นิวตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
หืม อ๋อตรงถนนคนเดินนี่เหรอคนลำปางอ่ะเขาเรียกว่ากาดกองต้า
อ่า อ๋อ เราไปเดินเล่นกันไหม
ก็ได้สิเดี๋ยวเราพาไป
นิวทำไมเขาถึงเรียกกาดกองต้า
อ๋อคำว่ากาดอ่ะของภาษาเมืองก็หมายความว่าตลาดส่วนกองต้าก็หมายถึงถนนที่เลียบแม่น้ำพอดีอ่ะเราได้ยินชาวบ้านแถวเนี้ยเขาพูดกันและอีกอย่างที่ได้ยินมาก็คือเขาเรียกแม่น้ำวังแถวนี้ว่าน้ำต้า
เชื่อได้ไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็มั่นใจอยู่ว่า
อ้าว
ขอเชิญเลยนะครับเด้อครับ ขอเชิญลูกๆหลาน พี่น้องเพื่อนป้องบ้านไก่ ขอเชิญนะครับมาหับเอาปอนใจจากได้ปั่นฮือ คือมีเงินหลายมากมายหมื่นตื้อไหลเข้าหามือวันล้านนะครับเด้อครับขอเชิญนะครับ ใคร
ลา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 
ที่มีฝีมือทางในการวาดถ้วยไก่นะครับถ้วยขาไก่ในวันนี้
ลาลาลา ลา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 
ขอเชิญ
ลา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  ถิ่นเมืองลำปาง เมืองแค่ลางนคร ความสุขทุกตอนไม่ว่าวันไหน ก็ไม่มีวันจางหาย จะมีเธอและฉัน มิตรไมตรีที่เราผูกพันกันเสมอไป สุขล้นใจไม่มีวันจาง นครลำปางเมืองแห่งความสุข นครลำปางเมืองแห่งความสุข
นิวแล้วครอบครัวแกอะคิดยังไงถึงได้มาเปิดเกสต์เฮาส์เล็กๆอยู่ที่ลำปางอะ
ก็เห็นแม่ว่าถึงลำปางอ่ะจะเป็นเมืองเล็กๆในสายตาคนอื่นแต่ที่ลำปางก็เป็นเมืองที่มีความสุขผู้คนมาอยู่ก็สงบไปไหนมาไหนก็สะดวกรถไฟก็มีสนามบินก็มีเป็นจุดศูนย์กลางของภาคเหนือเลยนะถ้าวัดจากเส้นทางคมนาคมแล้วอ่ะ
แล้วเกสต์เฮาส์ของแม่แกเนี่ยจะไปสู้โรงแรมหรือรีสอร์ทใหญ่ๆได้เหรอ
เขาเรียกว่าไม่ได้สู้นะเราต่างคนต่างสไตล์ใครชอบแบบไหนก็พักแบบนั้นดีออกมีโรงแรมมีรีสอร์ทมีที่พักเยอะๆนักท่องเที่ยวเขาจะได้มีทางเลือกเยอะๆไง
อืมก็จริงของแกนะ
พอพอนอนได้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงขึ้นกิ่วฝิ่นนะ ไหนจะแวะไปบ่อน้ำร้อน น้ำตกแจ้ซ้อน แล้วแกนัดพ่อหนุ่มนักวาดช้างคนนั้นไว้หรือยังอะ
นั่นแล้ว
ฮันแน่ไวเหมือนกันนะเพื่อนเราอะ
อีกอย่างอ่ะเขาชื่อดินอยาก
คุณเพื่อนนี่ช่างสามารถนะคะ เอ๊ะ คุยอยู่กับฉันแต่ใจอยู่กับหนุ่มคนนั้นชื่ออะไรนะ ดิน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 
แหมว่าแต่ฉันนะเธอก็ดูแต่รูปผู้ชายแหละ
รู้ทันนะยะ เย้และเราก็ถึงแล้วที่เนี่ยก็คืออุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแล้วก็จะมีทั้งบ่อน้ำพุร้อนคุณเพื่อนก็เลือกเอาได้เลยนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราเช็คอินที่น้ำพุร้อนก่อนเนาะแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันเนาะ
ได้ อย่าลืมแท็กชื่อฉันด้วยล่ะ
เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา
ว้าวไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าที่ลำปางอ่ะจะมีที่สวยๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
แน่นอนจ้า ถ้าใครได้ขึ้นมาวันนี้ก็จะต้องเห็นวิวทั้ง 4 จังหวัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย และที่สำคัญน่ะ อากาศที่เนี่ยก็หนาวเย็นตลอดทั้งปีจ้ะ
แต่ถ้าเรามาในช่วงเดือนธันวาคม ถึงมกราคม จะเป็นช่วงที่หนาวเย็นที่สุด ที่กิ่วฝิ่นไม่มีที่พักให้บริการนะ แต่มีลานกางเต็นท์ ซึ่งสามารถติดต่อกางเต็นท์ได้ที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่ประจำอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานได้เลย เสียค่าบำรุงสถานที่นิดหน่อย มีห้องน้ำ แต่ไม่มีไฟฟ้านะ
นอกจากจะมีดอกนางพญาเสือโคร่งที่แข่งกันผลิบานเต็มดอยแล้ว ถ้าเราขับรถไปทางอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ เราก็จะได้เห็นดอกเสี้ยวที่แข่งกันผลิบานออกดอกขาวโพลนตลอดเส้นทางแจ้ซ้อนป่าเมี่ยง
เอ๊ะ งั้นเดือนกุมภาปีหน้า เราก็มาที่นี่อีกสิ โฮมสเตย์ที่พักที่บ้านป่าเมี่ยงก็มีเยอะ โรแมนติกดีออก
ไอซ์ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
แล้วหายมาแบบเนี้ยแม่ดิมไม่ว่าเอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็ตามไปที่กาดกองต้าเลยแล้วกัน
ไปไหนกันมา บ่อนก่อน ไปไหนยังบ่บอก
ป้ออู้กับแม่หื้อดีนะครับ
มีปัญหาลูกรัก เดี๋ยวป้อจ้วยจัดก๋านหื้อเนียนๆ เลย สบายมาก
มันเนี่ยเนาะ แม่ก็ในฐานะตี้แม่เป๋นแม่ แม่ก็อยากหื้ออู้สักกำเนาะ แม่อายเปิ้นเนาะ อายเปิ้นพ่องกา ท่านเจ้าบ้านเจ้าจองเปิ้นเล่าว่า ลูกจายอี่แม่ได้แฟนเฒ่า อายเปิ้นแต๊ อี่แม่ผ่อหน้าแล้ว ผ่อหน้าน้องกับแม่ญิงคนนั้นแล้ว หน้าแก่กว่ากั๋นไปเป๋น 10 ปี๋ มันเปิงว่ะ อายเปิ้นนะลูก อย่างกับวันนี้ก็เหมือนกั๋น แทนตี้ไปจ้วยแม่เยียะก๋านตี้กาดกองต๋า กลับว่าหายแซ็บหายสอย ไปไหนก็บ่ฮู้ แม่ขอถามสักกำเต๊อะ
เรื่องมันก็เมินมาแล้ว คุณมารุตปู่ของอ้ายเนี่ย แม่มันก็ฮู้ เปิ้นก็บ่ใจ้เป๋นคนเลวอะหยัง แม่มันก็ฮู้ว่าเป๋นเต้าคนเฒ่าตังเฮาเนี่ย เป๋นคนไปแยกแม่แก้วใจ๋กับคุณมารุตเปิ้นออกจากกั๋น ละอ่อนมันก็ใหญ่มาตึงวันแล้ว ถ่านไฟฮ้อนๆ แม่จะเอาไปก๋ำมาใส่มือเยียะหยัง นักนิดเบาหน่อยก็สอนเอา จ้วยกั๋น ลูกเฮามันก็ใหญ่เป๋นบ่าว มันก็อยากจะกึ๊ดของมันคนเดียวพ่อง เดี๋ยวนี้มันปี๋ 2014 แล้ว โลกมันหมุนไปตังหน้าตึงวัน ลูกมันก็อยากเลือกของมันพ่อง ต๋ามความเปิงใจ๋ของมัน เฮาก็มามีความสุขตวยมันบ่ดีกา ป้อจะขออู้เต้าเอี้ย ต่อจากนี้ป้อจะบ่อู้แถมละ แล้วแต่แม่มันเต๊อะ
ตี้ป้อมึงว่าก็ถูกเหมือนกั๋นนะ อ่ะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใจ๋มันเต๊อะ มันมีความสุข เฮาก็มีความสุขกับมัน ก็มันตุ๊กใจ๋ เฮาก็ตุ๊กใจ๋กับมัน สิ่งตี้มันมีความสุขคือความสุขของเฮาน่ะเนาะ เอาปล่อยมันไปต๋ามนั้นเนาะ ต๋ามบุญต๋ามกรรมเนาะ
อย่างแม่ว่านั่นละ เข้าใจ๋ละ
จ้วยกั๋นผ่อกั๋นกอยเนาะ ลูกเฮา
ใจ๋ละ ใจ๋ละ
เดี๋ยว
ใจ๋ละ
จะใดกะ มันก็ต้องเป๋นลูกเฮา เป๋นลูกคนเดียวของเฮา เพราะนั้นเฮาต้องจ้วยกั๋นผ่อ สิ่งตี้บ่ดีมันดัก
ฟังกำป้อกำแม่ ป้อสั่งป้อสอน จะไปลืมหื้อจ๋ำไว้ เฮาจะไปลืมพระคุณของแม่นะลูกเน่อ บุญก้ำบุญจู อนาคตข้างหน้าก็จะมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกเน่อ จ๋ำเอา จ๋ำกำป้อกำแม่ไว้
ไอ้ ทำไมเลือกกลับรถไฟอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ
จริงอ่ะ
จริง
ไอ้ลำปางเป็นไงบ้าง
หมายถึงที่ผ่านมาเหรอ
ใช่อยู่แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะลำปางอ่ะเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ผู้คนที่เนี่ยก็ใจดียิ้มแย้มแจ่มใส มีมรดกตกทอดให้กับลูกหลานแบบเป็นงานศิลปะนะแล้วก็ มีวัฒนธรรมที่แบบเป็นเอกลักษณ์อ่ะแบบบ้านดินอ่ะ
แหมเอาซะเขินเลย
ดิน
ไอ้
เรามี
ไอ้พูดก่อน
ดินพูดก่อน
เราชอบมันนะ
แค่เนี้ย
เป็นแฟนกันนะ
อืม
Yes.
โอ๊ย มัวแต่เล่นการหยอกล้อกันอยู่นั่นแหละ เห็นไหมฉันไม่ได้อะไรมาสักอย่างเลย แคบหมูสุพินอินจันก็ไม่ได้ น้ำพริกหนุ่มก็ไม่ได้ข้าวแต่น้ำแตงโมสินค้าโอท็อปจากเกาะคาก็ลืมเสื้อผ้าฝ้ายแม่เมาะก็ลืมหมดเลย
ฮะที่หายไปตั้งนานเนี่ยนะลืมหมดเลยเหรอ
ถึงฉันจะลืมอ่ะแต่ฉันก็มีใครบางคนมาด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวเราขออยู่ลำปางต่ออีก1 อาทิตย์นะ เราอยากให้ญาติๆที่กรุงเทพรู้ว่าเราอยู่ลำปางอ่ะมีความสุขแค่ไหน ให้สมกับคำว่าลำปางนครแห่งความสุขไง
แกตัดสินใจดีแล้วนะ ที่จะอยู่ลำปางอีกตั้ง1 อาทิตย์อ่ะ
แน่นอน ก็ตามหาหัวใจที่หายไปไง แบบหัวใจหล่นที่ลำปางอ่ะรู้จักปะ
เฮ้ย นี่มันเป็นเพลงไม่ใช่เหรอ
เพลงรุ่นพ่อเลยนะ
เมืองที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนกล่าวขานมาแสนนาน กุกุฎนครเมืองวัฒนธรรมงามล้ำ เมืองล้านนา เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอ้ลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์
วัดพระธาตุลำปางหลวง ไก่ขาวซุ้มพระธาตุสัญลักษณ์เมืองลำปาง วัดเจดีย์ซาวหลัง ประตูโขงลวดลายวิจิตรการตา วิหารน้ำแต้มภาพเขียนลายคำ พระเจ้าล้านตอง พระเจ้าทันใจ หลวงป้อดำ หลวงป้อเกษม พระยาพรหมโวหาร ยอดกวีล้านนา
เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้าน
บ้านนี่แหละ บ้านของแม่แก้วใจ อ้อย อีแม่เปิ้นถ้าจะรอมาเมินละ อ้อ วันนี้จะได้มาอยู่ด้วยกันละเน้อ
เปี่ยมด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพที่สวยงาม เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอ้ลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์ เวียงละกอนลำปางเขลางล้านนา โอ้ลำปางนา นครแห่งความสุขสันต์